สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดก็ฝนลงมานิดหน่อยตอน เช้าๆสายๆแล้วก็หยุดไปผมก็เข้ามา เดินดูในสวนแล้วก็จะทำคลิปวิดีโอแนะนำให้เพื่อนรู้จักได้ไผ่ชนิดหนึ่งที่ ผมปลูกค่อนข้างเยอะมากในสวน ไผ่ชนิดนี้ก็ได้ อ้างถึงเอ่ยถึงมาหลายๆครั้งในแต่ละ อี พี ไผ่นี้ก็คือไผ่ซางหม่น ที่ผมถ่ายให้ดูนี่คือไผ่ซางหม่นลักษณะของไผ่ซางหม่นนี่ก็ ลำของเขาจะค่อนข้างโตแล้วก็เนื้อหนา จุดเด่นของเขาก็คือจะเห็นเป็น ลำอ่อนๆเพิ่งได้ปีสองปีนี่ก็จะ มีขุยสีขาวๆแป้งสีขาวๆติดอยู่ที่ต้น เราไปจับดูมันจะติดมือมา แล้วก็ของผมกอนี้เนี่ยที่ผมมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยอายุประมาณสองปีสามเดือนประมาณนั้น ข้อดีของมันอีกอันหนึ่งก็คือปลูกได้ง่ายแล้วก็รักษาไม่ยาก มันมีกิ่งแขนงน้อย ไผ่ซางหม่นเนี่ย ริกปลูกก็ช่วงแรกๆก็รดน้ำหน่อยหนึ่งช่วงหน้าฝนแล้วพอหลังจากนั้นก็ถ้าเกิดติดแล้งก็ ไม่ต้องทำระบบของผมไม่ปลูกต้องปลูกระบบสปริงเกอร์ ก็พอมันมันทนน้ำมาก เรามาดูประวัติกันของไผ่ซางหม่น ไผ่ซางหม่นเนี่ยเป็นไผ่พื้นเพพื้นถิ่นของภาคเหนือจังหวัดแถว ลำพูนลำปางเชียงใหม่แถวแถวนั้น เขาว่ากันว่าผมก็อ่านให้มาให้เพื่อนๆฟังแล้วก็เล่าให้สู่ต่อก็แล้วกัน มีคุณลุงก็เอามาจะลงมาจากภูเขาแล้วก็ เอาลงมาปลูก พื้นเพ ในลำพูนแล้วก็ เห็นชาวบ้านหรือว่า คนชอบมากก็ขยายพันธุ์ วิธีขยายพันธุ์ของเขาก็คือวิธีการตอนกิ่ง แล้วก็ไปแพร่หลายไปสร้างตลาดใหญ่ที่ที่สุดในประเทศไทยนะผมว่า น่าจะเป็น คงไม่ใช่หน้าคงเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของ ไผ่ซางหม่นหรือว่าไผ่ต่างๆในปัจจุบัน วิธีทำของเขาก็คือตอนกิ่งขึ้นมา ตอนตัด ตัดยอดแล้วก็มันจะแตกแขนงแล้วก็เราก็ ตอนกิ่งแล้วก็เอามาขาย ในท้องตลาดเนี่ยก็ตกประมาณจังหวัดตรังเนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อร้านต้นไม้ก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ บาท แต่ถ้าสั่งซื้อทาง สวนที่เรามีรู้จักแล้วเชื่อถือได้ก็ประมาณ ห้าหกสิบ บาท ถ้าซื้อเยอะๆก็อาจจะตกลงประมาณ สี่ห้าสิบ บาทหรือต่ำกว่าแล้วแต่ปริมาณ นั่นก็คือซางหม่น ซางหม่นนี่เป็นพอปลูกในสวนแล้วมันจะดูตรงสวย จะเห็นของผมเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นปลูกรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็จะต้นก็จะสวยมาก นี่ผมได้แต่งกิ่งไป อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว ลำนี้ปีที่สองปีประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยก็ ขึ้นสองนิ้วละ สองนิ้วครึ่ง นี่เป็นนี้เขาเรียกหน่อบิน หน่อบินก็คือไผ่ที่ กำลังแทงขึ้นมาจากดินแล้วก็เลยระยะของการที่จะเอาไปกินแล้ว แต่ยังไม่แตกกิ่งก้านแตกแขนงออกมา จะสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้ายังไม่แตกแขนงก็เรียกว่าหน่อบิน ที่ผมเห็นเนี่ยของผมนี่ก็ ทิ้งกับท้ายหน้าหน้าฝน ขึ้นมา หนึ่งหน่อ ค่อนข้างโตแล้ว เพราะฉะนั้นก็มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกัน ระยะที่ปลูกส่วนมากก็เป็นสี่คูณสี่ หรือว่า หก คูณหก แต่ของผมเนี่ยผมต้องการความร่มรื่นความสวยงามผมก็ปลูกร่วมกับป่าไม้ผมก็ใส่ มาในระยะประมาณ สามเมตรบ้างสองเมตรครึ่งบ้างอะไรทำนองนี้ก็ไว้ตกแต่งกันทีหลัง นี่ก็คือผมมาดัดแปลงให้เข้ากับสวนของผม นี่ผมจับให้ดู นี่คือ คือขุยของมัน จะเห็นว่าพอผมลูบเนี่ยมันจะ มันจะติดมือมาเลย ลักษณะเป็นไผ่ที่สวย พอปลูกแล้วหลายๆกอปีหน้าถ้าเกิดผมทำคลิปวิดีโอออกมาเพื่อนๆจะชอบ เพราะว่าเป็นไผ่ที่เปลาตรงทรงสวยไม่มีไม่ค่อยมีกิ่งก้านรก ยิ่งมีหลายๆลำขึ้นมา ก็จะยิ่ง กิ่งก้านเนี่ยมันก็จะจะน้อยลง การ ตอนก็ไม่ยากเพียงแต่ ตัดยอด ตัด ถ้าต้นไหนเราต้องการที่จะ สักประมาณ เกือบปีเราก็ตัดยอดแล้วก็มันจะแตกแขนงออกมาบริเวณตาเนี่ย หลังจากนั้นเราก็มาตอนออกตำไปขายกัน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ ถือว่าบูมมากไผ่ไม่มีใครที่ไม่รู้จักไผ่ซางหม่น ความสวยงามของเขา ผมมาปลูกไว้บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า <laughs> ผมต้องการทำเป็น กลุ่มไม้ไผ่แล้วก็บริเวณที่นั่งเล่น ต่อไปผมจะขจัดพวกหญ้าคานี้ออกให้หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เริ่มร่มครึ้มแล้ว นี่ก็คือต้นของมัน นี่ประมาณสองนิ้วครึ่งผมมาอีกอีกกอนี่ นี่ก็ประมาณสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งแล้ว สวยงามเป็นไผ่ที่พอปลูกแล้วเราเข้ามาเห็นแล้วมัน มันมีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูก ไผ่ซางหม่นเพื่อนๆถ้าชอบไผ่ก็ลองหามาปลูก เป็นไผ่ที่ไม่ใหญ่มากแต่ถ้าเปรียบเทียบกับไผ่ผากของปากใต้ไผ่พื้นถิ่น มันจะค่อนข้างลำหนาแล้วก็ไอ้ซางหม่นเนี่ยจะหนาแล้วก็ใช้งานที่ค่อนข้างหนักกว่าไผ่ผากเนี่ยเป็นงานในบ้าน ไผ่ผากหลายๆตัวก็ประมาณ สองสาม นิ้วเหมือนกันแต่ว่าลักษณะความบางความหนาของเนื้อไม้ไผ่ผากจะจะบางกว่า ของผมบริเวณนี้ก็ปลูกไว้หลายกอ เนี่ยผม แพนกล้องไปให้ดู ไอ้สองกอนี้น่าจะเอามาลง ตอนหลัง ไผ่ซางหม่น ไผ่ซางราชินีชื่อหนึ่งเป็นไผ่พื้นเพจากภาค เหนือ ก็อย่างที่บอกไว้แล้วก็ภาคเหนือแล้วแต่ว่าไปทำตลาดดังมากใน ภาค ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งไม่มีใครที่ไม่รู้จักกัน หลายๆกอก็มาอยู่ในที่ที่ค่อนข้างที่จะ ร่มครึ้ม ก็ค่อนข้างที่จะโตช้า อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นอีกเหมือนกัน นี่ก็อีกหน่อหนึ่งเป็นหน่อบิน ผมย้อนแสงหน่อย หน่อบินทิ้งช่วงทิ้งหน้าฝนละพอหลังจากนี้ก็คงจะจะ เป็นหน้าแล้งไอ้หน่อนี้ก็คงรอด ขึ้นมาสวยงามมาก ไอ้นี่ประมาณสองนิ้ว นี่คือความสวยงามของไผ่ ซางหม่น ซึ่งในสวนของผมค่อนข้าง เป็นไผ่ที่ผมปลูกในปริมาณที่ มากที่สุด ปลูกมาเป็น ทอดๆเพราะผมไม่ได้ปลูกทีเดียวเพราะผมปลูก ลักษณะซื้อมา สิบกอพอ จบปุ๊บก็เสร็จอันนี้ปุ๊บก็สั่งมาใหม่ เจ้าประจำ ก็ได้ผลขนาดนี้ นี่คือไผ่ซางหม่นที่ต้อง ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักผมเคยเอ่ยหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้ลงลึก เข้าไป ผมลืมบอกไปตะกี้ขนาดลำของมันเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่นิ้วบางคนบอกมีถึงนั้นความสูงก็ประมาณสามสิบเมตร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ถ้ามีสวนมีอะไรต้องการที่จะปลูก ก็อย่าลืมไผ่ซางหม่น หาซื้อราคาไม่แพงเดี๋ยวนี้ รักษาบำรุงรักษาก็ไม่ยาก ถางกอปีละครั้ง ก็วันนี้ก็คงจบคลิปลงที่หน่อบินหน่อนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยตามช่องสวนป่าสิรินันดา ทั้ง เฟซบุ๊ก และก็ช่อง YouTube ของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ